สวัสดีค่ะ
How can I help you?
พอดีว่าอยากจะมาขอเบิกเงินค่ะ
How much?
หกร้อยค่ะ
ถ้าเบิกไม่ถึงหนึ่งพันยูโร เอ ที เอ็ม ข้างหน้าเลยค่ะหนู
พอดีว่า เอ ที เอ็ม หนูถูกยึดค่ะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าไม่ถึงหนึ่งพันบอกไม่เข้าใจเหรอคะ พูดคิดว่าพูดเคลียร์แล้วนะคะ ข้างหน้าค่ะ
แต่หนูต้องใช้จริงๆนะคะหกร้อยต้องจ่ายค่าบ้านค่ะ
เข้าใจค่ะ แต่ว่าให้เบิกตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เคาน์เตอร์หนึ่งพันขึ้นไปเท่านั้นนะคะ ถ้าเงินไม่ถึงหนึ่งพันไม่ต้องมาใช้บริการค่ะ หน้าบ้านเลยค่ะ เอ ที เอ็ม
เกิดอะไรขึ้น
ก็เด็กคนนี้นี่ค่ะ คุณผู้จัดการค่ะ เขาจะมาเบิกเงินกี่แค่หกร้อย
ลูกค้าคนไหน
ผู้การก็นี่นางเด็กคนนี้ค่ะ
อ้าว คุณนิตยาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสมสกุล
เธอไม่รู้เหรอ ว่าคุณนิตยาคือลูกค้ารายใหญ่ของเรา
ไม่เป็นไรค่ะคุณสมสกุลงั้นเงินทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านยูโรหนูขอเบิกออกมาทั้งหมดแล้วกันค่ะ
ดื้อดื้อ
คุณนิด
คุณนิตยา
คุณนิด
รวีนาฉันไล่เธอออก
นี่นะคะผู้จัดการ